ถูกต้องครับ
แพ้แพ้หัวใจใครครับ
ขอขอ ลองพูดสักเก่งมาจากไหนก็แพ้หัวใจเธอ
เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ
โอ้โห
เดี๋ยวพี่จะคายตะขาบให้น้อง
เดี๋ยว
แหมอ่ะทันพี่ทันน้องสุดๆนะฮะอ้าวเก่งเชิญครับ
ครับก็ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ที่มาร่วมกิจกรรมด้วยกันก็สนุกมากๆเป็นเป็นโอกาสแรก ๆ เลยที่แบบได้ทำกิจกรรมสนุกๆกับพี่ๆเยอะขนาดนี้ครับแล้วก็ happy มากๆเลยแบบอยู่ด้วยกันทั้งวันเลยครับแล้วก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ ชีวิตครับก็ขอบคุณด้วยครับสำหรับงานดีๆแบบนี้ครับแล้วก็ ขอบคุณพี่ซีนุนิวน้ำปิงครับเพราะว่า joy มากครับวันนี้ครับ
เอ้
ก็
ยมาต่อเลยครับผม
ขอบคุณพี่อ๋องกับ พี่อ๋องกับพี่ๆด้วยครับก็
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สนุกมาก
มาน้องน้ำปิงครับเชิญครับ
ครับก็เอ่ออย่างที่บอกไปนะครับขอบคุณทางชีวิตที่ชวนพวกเราสองคนมาร่วมจอยกับกิจกรรมนี้นะครับก็ happy มากๆนะครับที่ได้มาใช้เวลากับเอ่อรุ่นพี่รุ่นน้องดูมันดิของเราเนาะกับกิจกรรมกีฬาสีแบบนี้แบบทั้งพี่ซีทั้งนุนิวแบบน่ารักมากๆแล้วก็แบบเต็มที่มากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเลยที่วันนี้แบบว่า น่ารักกับพวกเราเหมือนกันเนาะเราก็แบบยังแบบเพิ่งได้มาเจอคนเยอะขนาดนี้ในวันที่แบบคนเต็ม stadium เลยก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่วันนี้ก็เอ่อส่งกำลังใจมาให้กันอย่างดีนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ปรบมือ
หนูลูก เชิญหนูค่ะ
โนโน ก็ ขอบคุณ ทางซีวิตมาก ๆ เลยครับ ที่น่ารักกับซีนุนิวเสมอมา แล้วก็น่ารักกับแฟนๆน่ารักกับพี่ๆทุกคนเลย แล้วก็จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ ยังไงก็ ฝากดื่มซีวิตกันทุกเช้าด้วยครับ เพื่อทุกเช้าของทุกคนจะได้สดใส เพราะว่าไม่ซีเลยไม่ดีนะ ครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยด้วยที่มาร่วมสนุกกันในวันนี้ครับ ก็วันนี้สนุกมากๆเลยหวังว่าเราจะได้มาแบบทำกิจกรรมอะไรแบบนี้ร่วมกันอีกบ่อยๆครับ
ครับผมเฮียครับ
ก็วันนี้ก็อยากให้ทุกคนจำขึ้นใจนะครับ ว่าเราได้มาร่วมกิจกรรมกันดีๆแบบนี้ เป็นอะไร เป็นอะไรก่อน อะไรนะ หรือว่า อะไรนะ คลื่นหัวใจ ครับจริงๆก็จะขอบคุณทุกคนมากที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกอยากให้จำขึ้นใจจริงเพราะว่านานๆทีเราจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้ ก็ขอบคุณทางซีวิตด้วยที่ ร่วมจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ แล้วก็ให้ทุกคนได้มา enjoy กับเราในวันนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขไม่มากก็น้อยนะครับผม ขอบคุณที่ support ซีวิตแล้วก็เก่งน้ำปิงแล้วก็ซีนุนิวด้วยนะครับผมขอเสียงให้เก่งน้ำปิงหน่อยครับ และขอเเสียงให้ซีนุนิวหน่อย ขอเสียงให้ซีวิตหน่อย ขอเสียงให้พี่อ๋องป๊อปปี้หน่อย สุดท้ายนี้ขอเสียงให้กับตัวเองหน่อยครับ ขอให้มีความสุขในทุกวันนะครับผมดื่มซีวิตทุกเช้าเพื่อวิตามินซีที่ดีนะครับผม
โอเคนะครับและนี่คือสี่หนุ่มของเรานั่นเองนะครับซีนุนิวเก่งน้ำเป็
เย้
ง
ให้สัญญาณ อะไรนะฮะสะพานโค้งไหมเอาสะพานโค้งหน้าแล้วกันคุณซี
สามสองหนึ่งขอบคุณครับ ขอบคุณครับบ๊ายบายกลับบ้านดีๆนะจ๊ะทุกคนจ๋า love you จ้าทั้งสีส้มและสีเหลืองเลยรักนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้น่ารักมากๆขอเสียงปรบมือตัวเองหน่อยเร็ว
ไม่ว่าที่ใด ก็มีเธออยู่เฝ้าคอยดูแลทุกคนไม่ห่าง แม้ฝนจะตกอากาศจะร้อนหรือว่าอากาศหนาวก็มีเธออยู่เคียงข้างกันคนสำคัญ ตัวเลือกของการดูแลของสาย healthy ยกให้ชีวิตดูแลกันจากข้างในผิวสวยมั่นใจเพราะดื่มซีวิตอากาศแปรปรวนสักแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัวจะไม่สบายที่สุดในใจของฉันนั้นต้องเป็นเธอ
เราพร้อมกัน
มีแค่
ซีวิต
ใจของ
ซีวิต
สองพยางค์ง่ายๆอย่าจำชื่อผิดซีวิตมีวิตามินซี
ซีวิต
ดื่มซีวิตชีวิตดีที่สุด C V I T T let's go ซีวิตและเปเปซีวิตร้อยแรงเหนือใต้ออกตก one two up and down ซีวิตข้างกลางซีวิต ที่สุดในใจของฉัน นั้นต้องเป็นเธอ ในใจมีแค่ซีวิต
ไปแล้วนะทุกคนครับบ๊ายบายจ้ากลับบ้านดีๆนะ สวัสดีค่ะ
เดินทางกลับด้วยสวัสดิภาพนะครับทุกท่านครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ไม่ว่าเมื่อไร ไม่ว่าที่ใด ก็มีเธออยู่เฝ้าคอยดูแลทุกคนไม่ห่าง แม้ฝนจะตกอากาศจะร้อนหรือว่าอากาศหนาวก็มีเธออยู่เคียงข้างกันคนสำคัญตัวเลือกของการดูแลของสาย healthy ยกให้ชีวิต